ท่านผู้ชมครับ เมื่อสามวันก่อนนะครับ ผมได้ไปสั่งเก้าอี้มาจากใน ติ๊กต๊อก นะครับ ในราคาที่ค่อนข้างจะถูกนะครับ ราคาลดแล้วจะเหลือแค่สามสิบหกบาทนะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้เป็นเก้าอี้นะที่เพิ่งส่งมา หาผมเมื่อสักครู่นะครับ ก็จะใช้เวลาประมาณสามวันนะครับ เนี่ยนะครับ นี่นะครับ เก้าอี้ที่เพิ่งได้รับมาจากใน ติ๊กต๊อก นะครับ ผมว่าค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะสูงอยู่นะครับ ตัวใหญ่อยู่นะ นี่นะครับ ผมได้มาในราคาที่ค่อนข้างจะถูกนะครับ สามสิบหกบาทนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะ เดี๋ยวผมจะแกะให้ชมกันดีกว่านะครับ ว่าราคาสามสิบหกบาทนี้จะ คุ้มค่าไหมครับ นี่นะครับ สินค้าราคา สามสิบหกบาท จากใน ติ๊กต๊อก นะครับ เดี๋ยวมาแกะกันนะครับ นี่นะครับ ผมเพิ่ง สั่งสั่ง สินค้าจาก ติ๊กต๊อก ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ก็เห็นเข้าไปดูใน ติ๊กต๊อก นะครับ ก็เห็นว่าน่าสนใจนะครับ ก็เลย ทำการสั่งมานะครับ นี่นะครับ นี่นะ ผมว่าก็คุ้มอยู่นะครับ สามสิบหกบาทนะครับ ดูนะ จะคุ้มไหมครับ ดูสภาพอย่างนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ เดี๋ยวทิ้งนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่า มันจะย้อนแสงหน่อยนะครับมันจะมืดๆนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวพลิกให้ดูนะฮะ ก็นี่นะครับ สินค้าค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะถูกแล้วก็ผมว่าก็คุ้มค่าอยู่นะครับ นี่นะครับ ถึงจะบางไปนิดนะฮะแต่ก็ สมกับราคานะครับ มีที่ มีที่วางแก้วนะครับ นี่นะครับตรงนี้ที่วางแก้วนะครับ มีพนักพิงอย่างดีนะครับ ต้องทดลองนั่งนะครับ ก็ดูตามสภาพแล้วก็โอเคนะครับ ถือว่า นั่งได้สบายด้วยนะครับ นี่นะครับ Made in China นะครับ สินค้าจากจีนนะครับ ที่ราคาแสนถูกนะครับจาก TikTok นะครับ สามสิบหกบาทนะครับนี่นะ ใครสนใจ ก็ ลองเข้าไปดูนะครับ โอเคนะ ประมาณนี้นะครับ